อาจจะด้วยวัยนี่แหละค่ะที่ผิวมันก็หย่อนยานลงไปนะคะก็เลยมีปัญหาเรื่องถุงใต้ตายิ่งถ้านอนน้อยอดนอนหรือว่าร้องไห้คือคือบางทีเราไม่ได้ร้องไห้ในชีวิตประจำวันนะคะแต่มันร้องไห้ในการทำงานก็เลยมีปัญหาเรื่องตรงนี้เยอะวันนี้ เอ่อทำ Eye Thermage ไม่ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยคุณหมอ
แต่ดูชิลมากเลยนะคะอ๋อ
คือ ความเป็นลูกตาค่ะจริงๆทุกคนจะกลัวใหม่พี่ใหม่ก็กลัวเนี่ยใหม่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ตัวเองสบายใจคือเอานะมอบความไว้วางใจไว้ในมือคุณหมอเอาจริงๆเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเชื่อใจใครสักคนเราก็จะสบายใจให้เขาทำนะ
ใช่ใช่ นี่ <laughs> ได้เลยค่ะ อ่า ใช่ใช่
วันนี้จะมาอัปเดตนะคะหลังจากที่ทำ Thermage แล้วนะคะแรกๆเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่ค่อยจะกล้ายิ้มกว้างมากนะคะรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วริ้วรอยแบบว่ารุมเร้ารอบดวงตาไปหมดแต่พอทำไปแล้วเนี่ยกลับไปบ้านสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะมันจะเห็น เห็นความเต็มเห็นความอิ่มฟูของของผิวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะก็รู้สึกว่าก็สบายใจมีความสุขแหละแต่งนงแต่งหน้าอะไรก็ติดทนแล้วก็เราก็จะกล้าที่จะยิ้มกว้างๆของเราเหมือนเดิมค่ะ